สวัสดีค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าจะพ้นหน้าร้อนมาเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกไหมคะว่าอากาศเนี่ยมันก็ยังร้อนอยู่ดีนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าวันหยุดเนี่ยแบบมานอนเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าอากาศมันอบๆเนาะ วันนี้ค่ะ โบเลยจะมารีวิวผ้าปูที่นอน ที่โบไปหาข้อมูลมาแล้วนะคะว่าเป็นผ้าปูที่นอนที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ค่ะทุกคน คือว่าถ้าสมมติว่ามันอยู่ในอากาศที่เย็นเนี่ยห่มไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอุ่น แต่พออยู่ในอากาศที่ร้อนเนี่ยห่มไปจะรู้สึกว่าเฮ้ยเย็น ฟังดู Amazing ไหมคะทุกคน แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ใครก็ตามที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านเนี่ยนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบด้วยนะคะ ผ้าปูที่นอนนี้นะคะ เป็นผ้าปูที่นอนที่ทำมาจาก Tencel ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมคะ แต่ก็อาจจะไม่รู้จริงๆว่า Tencel เนี่ยมันคืออะไร ผ้า Tencel เนี่ยนะคะ เป็นผ้าที่ทำมาจากเส้นใยธรรมชาติค่ะ โดยวิธีการผลิตของเขานะคะ เขาจะไปนำกระเปาะของเซลลูโลสที่อยู่ในเนื้อไม้ค่ะ มาตีเป็นเกลียวจนเกิดเป็นเส้นใยขึ้นนะคะ ซึ่งเส้นใยเนี้ยมีขนาดเล็กมากเท่ากับเส้นใยไหมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำเส้นใยเนี่ยมาถักทอจนเป็นผืนผ้าแบบนี้ค่ะ ซึ่ง Tencel เนี่ยนะคะถือว่าเป็นนวัตกรรมของวงการสิ่งทอล่าสุด ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกเลยค่ะ มีคนถึงขั้นเรียกว่าเส้นใย Tencel เนี่ยนะคะเป็นสุดยอดของเส้นใยธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ ด้วยความที่เป็นเส้นใยธรรมชาตินะคะ ก็เลยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายได้นะคะ แล้วก็กระบวนการผลิตของเขาเนี่ยยังไร้สารเคมีค่ะทำให้ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง แล้วก็ระบบทางเดินหายใจนะคะ จึงเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ และด้วยความที่เส้นใยของเขาเนี่ยเล็กพอๆกับผ้าไหมนะคะ จึงทำให้ผิวสัมผัสเวลาที่นอนลงไปเนี่ยคือลื่นแล้วก็นุ่มใกล้เคียงกับผ้าไหมเลยค่ะ เซตที่โบปูอยู่นี่นะคะ เป็นของแบรนด์ PRIM ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ชุดเครื่องนอนของ FN ส่วนคำถามที่ว่าเย็นจริงไหมเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ได้เย็นแบบเหมือนกับมีลมแอร์พ่นออกมาจากผ้าแบบนี้นะคะ อันนั้นก็คือเกินเหตุไป แต่ว่ามันจะเป็นความรู้สึกแบบ พอเวลาเราสัมผัสผ้าไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าอืมเย็นสบายจัง คือโบอ่ะรู้สึกตั้งแต่ตอนที่โบอ่ะเปิดกล่องออกมาแล้วโบลองจับผ้าดูละโบก็เอ้ย เย็นดีอะที่รู้สึกได้ชัดเลยก็คือตอนกลางคืนเวลานอนค่ะ ปกติเวลาเรานอนแช่จุดจุดหนึ่งนานๆเนี่ยมันจะรู้สึกร้อนๆอบๆนิดนึงเพราะว่าอุณหภูมิของร่างกายเราเองใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอเราใช้ผ้าปู Tencel เนี่ยเวลาเราพลิกตัวไปมาเนี่ยผิวเราอ่ะก็จะโดนทั้งผ้าปูโดนทั้งผ้าห่มมันให้ความรู้สึกเย็นเวลาผ้าโดนตัวค่ะ ผสมกับสัมผัสของผิวผ้าที่มีความนุ่มลื่นแล้วเนี่ยจึงทำให้นอนเนี่ยรู้สึกว่าสบายขึ้น ถ้าเทียบกับผ้าปูที่นอนแบบเดิมที่เคยใช้เนี่ยมันจะไม่ได้ความรู้สึกนี้เวลาพลิกตัวค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำหนักของผ้า Tencel เขาเนี่ยก็เบา feel เดียวกับผ้าไหมเลยค่ะดูสิ เนี่ยเวลาตอนนอนแล้วแบบเรายกผ้านวมพลิกตัวไปมาแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน หนักแบบผ้าทั่วไปอ่ะ อืม หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าผ้าไหมหรือว่า silk เนี่ยถือว่าเป็นราชินีแห่งผ้าเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้สัมผัสที่นุ่มลื่นเย็นสบาย ดังนั้นเนี่ยผ้าปูที่นอนที่ทำมาจาก silk เนี่ยจึงถือว่าเป็นผ้าปูที่นอนที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงด้วยนะคะ ที่โบได้ยินมานะที่ยุโรปอะผ้าปูเซตหนึ่งที่เป็นผ้าไหมเนี่ยราคาประมาณ หกหมื่น กว่าบาทขึ้นไปนะคะ เป็นเพราะว่าเขาบอกว่าผ้าไหมเมืองหนาวเนี่ยมันสัมผัสนุ่มลื่นกว่าผ้าไหมเมืองร้อนค่ะ นอกจากราคาที่แรงแล้วนะคะ ยังหาซื้อในไทยค่อนข้างยากด้วยนะ จริงๆทางแบรนด์ FN เองเนี่ยเขาก็มีเซ็ตผ้าปูที่เป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะอ่ะเซตนี้เลยอันนี้คือผ้าไหมนะเห็นไหมซิล นี่ซึ่งเซตนี้ของ FN เนี่ยราคาประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะเนี่ยของ FN เนาะ แต่โบจะบอกว่าไอ้ผ้าปู Tencel ของ FN เนี่ย เซตเนี้ยทั้งเซตอะ ราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเองทุกคนเนี่ยโบเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลยนะคะ อันเนี้ยคือผ้าไหม อันเนี้ยคือผ้า Tencel มีความใกล้เคียงกันมาก รูปร่างหน้าตาก็คล้ายกันเลยนะคะ คือแบบเนื้อละเอียดเงาหรูหราเหมือนกัน แต่ว่าราคาเนี่ยต่างกันเยอะมาก คือโบจะแนะนำว่าถ้าคนที่อยากใช้ผ้าไหม แต่ว่า budget เนี่ยไปไม่ถึงผ้าไหมจริงๆเนี่ยลองมาใช้ดูที่ Tencel ได้เลยนะคะ ประหยัดกว่าแล้วก็มีความใกล้เคียงกันมากๆเลยค่ะ จึงถือว่า Tencel เนี่ยคุ้มมากๆเลย แล้ว FN เนี่ยเขาก็ใส่กล่อง packaging แบบเดียวกันเลยค่ะ ทั้งผ้าไหมทั้งผ้า Tencel นะคะ หรูหราเหมือนกันเลย เซ็ตผ้าปูที่นอน Tencel ของ FN เนี่ยเขามีหลายลายแล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ และสำหรับรุ่นเนี้ย จะบอกว่าสามารถเลือกปูได้สองฝั่งค่ะทุกคนเนี่ยพลิกให้ดูเนี่ย คือจะเลือกปูฝั่งนี้ที่เป็นสีล้วนก็ได้ หรือว่าจะฝั่งนี้ที่มีลายก็ได้นะคะ ซึ่งในหนึ่งเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วยผ้าปูที่นอนหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็จะมีปลอกผ้านวมอันนี้หนึ่งผืนนะคะ เป็นปลอกเฉยๆนะ ไม่รวมกับไส้ผ้านวมข้างในนะคะ แล้วก็จะมีปลอกหมอนแบบนี้สองอันเนาะ ซึ่งซึ่งปลอกหมอนเนี่ยเราก็สามารถเลือก เป็นสีล้วนก็ได้เช่นกันนะคะ นี่ดูดีเชียวแล้วก็เขาจะมีปลอกหมอนข้างมาให้ด้วยนะคะ อีกสองอันค่ะ ด้วยความที่เส้นใยเขาเนี่ยมีขนาดเล็กใกล้เคียงกับใยไหมนะคะ จึงทำให้ไม่กักเก็บไรฝุ่นด้วยค่ะ เพราะว่าไรฝุ่นเนี่ยจะเข้าไปฝังตัวอยู่ตามเส้นใยที่ละเอียดขนาดนี้ลำบากนะคะ จึงเหมาะสำหรับคนที่แพ้ฝุ่นแล้วก็เป็นภูมิแพ้ด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังระบายอากาศได้ดีนะคะ ซักแห้งเร็วไม่มีกลิ่นอับชื้น แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยค่ะ สำหรับวิธีการดูแลรักษาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเราต้องใส่ใจกับเขานิดนึงนะคะ หรือถ้าจะให้แนะนำนะคะ ส่งร้านซักแห้งไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเวลาซักเนี่ยเราต้องซักในน้ำเย็นที่อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศานะคะ แล้วก็ห้ามปั่นแรง ห้ามปั่นแห้ง ห้ามอบแห้ง ห้ามใช้สารฟอกขาวนะคะ แล้วก็เวลารีดต้องใช้ไฟปานกลางค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยส่งร้านซักแห้งไปเลยดีกว่าค่ะ สบายใจจ้า ส่วนพิกัดซื้อนะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้าน FN ทุกสาขา สิบสอง แห่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยังสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop ด้วยนะคะ ซึ่งโบเนี่ยไปส่องใน Shopee มาแล้วนะคะ ไปดูรีวิวมานะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังสักสักสองรีวิวนะคะ ผ้านุ่มลื่นเนื้อละเอียดเหมือนผ้า Tencel ยี่ห้อดังที่ขายตามห้างเลย แต่ราคาถูกกว่าเกือบครึ่งนึง ชอบที่ผ้านิ่มไม่หนา เหมาะกับใช้เป็นปลอกผ้านวม ทำให้ไม่หนักและไม่ร้อนเวลาห่ม ดีกว่าเมื่อเทียบกับใช้คอตตอนเส้นด้ายที่มากกว่าค่ะ สำหรับใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านดูรีวิวอื่นๆได้นะ จริงๆ ตอนนี้เนี่ย FN เขาจัดแคมเปญนอนเย็นต้อง FN เท่านั้น ที่จะรวบรวมชุดเครื่องนอนนวัตกรรมความเย็นช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น เป็น Cooling Sleep by FN ค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบของทุกปัญหาแห่งการนอนเลย หมอนและชุดเครื่องนอนทุกอย่างตอบโจทย์ครอบคลุมทุกปัญหาการพักผ่อนนะคะ และมีความเย็นซึ่งเป็น signature ที่ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายมากกว่าเครื่องนอนตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ยังไงเนี่ยก็ลองไป search ดูกันได้ค่ะ